บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสิยัง วิหะระติ อิสิปตเน มิคทาเย ตันตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขู อามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุกามะ มะสุขัลลิกานุโยโค หิโน คัมโม โปถุชชนิโก อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต โย จายัง อัตตกิลมถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กะตะมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิอภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโข สา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณกะระณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะชะ มะระชัมปิทุกขัง โส กะปะริเทวะทุกขโมทะนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง อริยสัจจัง อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสภะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริปริญเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริ ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินี ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวัจจะเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทัทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะ สุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวหัง ภิกขเวสาสเทวเกโลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สัสสะมะณะพราหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ยะโต จะ โข เม ภิกขะเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ททวาทะสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธัง อโหสิ อัตถาหัง ภิกขะเว สะเทวะเก โลเก สะมาระเก สะพรัหมะเก สัสสะมะณะพราหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณัญจะ ปะนะเม ทัสสนัง อุทปาทิ อะกุปปาเม วิมุตติ อะยะมันติมา ชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อันตะมะนา ปัญจะวัคคิยา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสสะมิญจะ ปะนะ เวยากะระยัสมิง ภิญญะมาเน อะยัสสะมะโต โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะรัง ธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกิญจิ สมุทะยะธัมมัง สัมพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมจักเก กุมภาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปวัตติยัง สะมะเนนะวา พรัหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินติ กุมภานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราธิกานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ยามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานะนิมมานรตินัง เทวานัง สุทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวันตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตตีนัง เทวา สัทธังสุตวา พรัหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปตะเน มิคะทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปวัตติยัง สะมะเนนะวา พรัหมะเนนะวา เทเวนะ เทเวนะวา มาเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสสมินติ อิติหะเตนะ ขะเนนะ เตนะมุหุต เตนะยาวะพรัมมโลกาสัทโธ อัพพุทคัตคัจฉิ อะยัญจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปะมาโนจะโอราโร โอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิวตโพโกธัญโย อัญญาสิวตโพโกธัญโยติ อิติหิหัง อายัสสมะโตโกธัญญัสสะ อัญญาโกธัญโยเตตวะ นามัง อโหสีติ ต่อไปเป็นบทสวด อิติปิโสไปจนถึงโรคาวูปะสเมนตุเตสามจบนะคะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันธปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตันจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชยานเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพ ทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเตอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขิโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโปตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพสัพ เพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปัสสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธามนุสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกสาติจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโปตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชยานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุขาวูปะสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปะสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปะสเมนตุเต ต่อไปเป็นคาถาชินบัญชรนะคะ ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสารีปุโตจทักขิเนโกทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกสโปจมหานาโมอุภาสุงวมโสระเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีติทวารโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลินันทสีวลีเถราปัญจอิเมชตานาราเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทชันคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมละปริตัญจะอายานาติยสุตตกังอากาเสชดนังอาสิเสสาปการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชตาพาหิรัชตุปัทวา อเสสาวินิยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรมัชฌมิวิหารัตตังมหิตะเรสัทธาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสโลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตา สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ